โอ้ไส้หนังข้างในเนี่ยไส้เลือดบ่
ไปเลือดก่อน
โอ้ไส้เลือดครับผม นี่เป็นหูก็มีครับผม เป็นหูหน้ากากมันเนาะ
ถ้าหน้ากากมันโลละ
สี่บ่
จ้าใส่
อืม ปรุงให้เรียบร้อยเนาะ
เวลาสิว่าออกช่องอยู่ที่ได้ขาย
อ่า ครับผม
ถ้าเฮ็ดบ่เป็น ถ้าเฮ็ดเป็นเราก็ได้ขายเลย
ครับผม
ต้องรายการเราก็ได้ขายของดี
ครับมาซื้อซอยเพิ่นเด้อไส้อั่วอยู่กลางตลาดเทศบาลนครพนมครับผม
บอกพี่กัด
บอกพิกัดเนาะแม่แดงครับผมตลาดสดเทศบาลนครพนมอยู่ทางหลังครับผม
ตอนตอนเช้าน่ะขายข้างหลังถ้าตอนแปดโมงเราลงมานี่เลยหน้าร้านร้านขายข้าวสารนะจ๊ะ
อืม บอก บูแม่นสิบขีดบอก
สิบขีด
<laughs>
โลเดียวก็ได้สิบขีดก็ได้
อืม
อันนี้ห้า
กบถอด
อันนี้ห้าขีด
กบถอดเสื้อเนาะ
ค่ะ
เอาขึ้นไหมฮะเฮ้ย
เดี๋ยวฟ้าขึ้นให้ เอาห้าสิบ
ครับครับ มาโฆษณาตลาดสดให้นะครับผม ช่องบ่าวเดชนครพนมนะครับ YouTube ครับผม
จานละห้าสิบ เด็กนครพนม
อืมจานละห้าสิบบาทป่ะแม่อืมถอดให้เรียบร้อยถอดเสื้อให้
ห้าสิบบาท ย้อนเนี่ยร้อยหก
ปลายยอนครับท่านผู้ชมร้อยหกสิบบาท
อ่านี่ปลา
คือเนื้อคือจะมันครับเนาะ
อ่าอันนี้ปลาพ่อโลแปดสิบบาท
เอาพอโลแปดสิบ ยังไม่ได้ตายเด้อท่านผู้ชมเลย
ยังยัง
ดิ้นแวบๆอยู่
เอามาเอาขึ้นเลย
ครับเอี้ยนก็มีนี่
ตรงนี้
เอี้ยนก็มี
สามร้อย
มาเร็วๆ ปลาย่างส้มตลาดสดเทศบาลนครพนมครับผม อันนี้ไม่อย่างครับเนี่ย
ไหนคะ
อันนี้
ข้าวเกรียบค่ะ
ข้าวเกรียบ
ค่ะ
อืม
มันละหกสิบบาทเอาไปย่างเอาไป
มัดละหกสิบบาทครับผม ข้าวเกรียบเวียดนามบ่
อ่าเวียดข้าวเกรียบเวียดนาม
อืม ครับผมคักเลย เส้นก๋วยจั๊บของฝากเมืองนครพนมครับผม ครับ
จะเอาไหม
เฮ็ดเองบ่ครับ
รับมาขายลูก
รับมาขายเนาะ
อ่ารับมา
โอเค
ถุงหนึ่งร้อยยี่สิบ
โลละร้อยยี่สิบบาท
มียี่สิบถุง
ครับผม
เอาไหมครับ
มาเดินดูก่อนครับ
เดินดูก่อนมาเอานะ
ครับ มาเบิ้งเมี่ยงเตี๋ยวครับผมเมืองนครพนม เมี่ยงแซ่บๆอร่อยหมูยอก็มี มาละซาวบ่เนี่ยหมูยอ
ค่ะ อันน้อยนี่เจ้า อันนี้ห้าสิบจ้า
อ๋ออันใหญ่ห้าสิบบาท
มีแผ่นค่ะ
หมูยอแผ่นก็มี
แผ่นเด็กยี่สิบแผ่นใหญ่ห้าสิบ
ครับผม เป็นแต่แซ่บขนาดครับท่านผู้ชม
แซ่บกว่าเราเคยชิม
อ่า เมี่ยงก็มีเนาะ
จ้า
เมี่ยงทอด
สดเมี่ยงทอด
อืม ไปจะกินมาเลยครับอันนี้เมี่ยงสดเนี่ย
อันละสิบ
เมี่ยงสดเป็นแต่แซ่บขนาดเลย ตลาดสดเทศบาลนครพนม เมี่ยงทอดกรอบเลยแหละเนี่ยฮะ ปอเปี๊ยะทอด
ให้เขาเพื่อให้เขายากนะ
แม่เนี่ยเขาย่าเขามาซื้อซอย อันนี้ไม่อย่างแม่
แค่นี้ห่อป้อม
นี่นานในรูปนี่มันอย่างนี่
รูปไหน
อันนี้อันนี้
ข้าวปุ้นเมี่ยงเมี่ยงข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเมี่ยงอ๋อมีอย่างแน่
อาหารเวียดนามนี่หนังหมูนี่
แม่เสื้อสายเวียดนามบอก
ครับ
โอ้สมพอหน้าตาดีเนาะ
เกิดเมืองไทยแหละเชื้อสายเวียดนาม
เสื้อสายเวียดนามเนาะ
เออเวียดนามแบบนี้
เสื้อสายลุงโฮเนาะ อืมผมเคยไปท่าอยู่ลุงโฮนะ นี่เป็นแผ่นเนาะ
เชื้อสายเฉยๆแต่เกิด
ครับ ขายเมี่ยงคือกัน นี่หลายร้านอยู่ครับตลาดสดนครพนมยังเปิดอยู่เด้อ มาซื้อมาอุดหนุนซอยเพิ่น ข้าวเกรียบปากหม้อ อ่ะเขาย่างมาเบิ่งทางในตลาดสดครับผม อันนี้ไม่หยังอันนี้
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ไส้หมูถั่วเหลืองข้าวต้มใหญ่
อืม ข้าวต้มใส่หมู
หมูยอแหนมข้าวต้ม
อืม ต้มแก้วเนาะ ตลาดยัง คือวายแล้วเนาะ วันจันทร์บุคคลหลาย ขายเนื้อนี่เนาะ ขายเนื้อบ่แม่
ค่ะ <chuckles> ทั้งเนื้อวัวเนื้อห้มู
โอ เนื้อวัวเนื้อหมูสามพันกีบสามสิบกีบก็มี
ค่ะ
ขายโลเท่าไหร่เนื้อ
ตับก็มี โลสามร้อยค่ะ
เนื้ออยู่นี่ฮะ ฮะ
โลสามร้อย
โลสามร้อยบาทครับผมเนื้องัวสดๆเนาะแม่เนาะ
อือ
เอาไปก้อยซีนเด้อมีเด้อตลาดสดนครพนม
เออ
เนื้อความมะคัก เนื้อมากระบอกเนื้อสขาบ่เนี่ย
มีค่ะ เนื้อขานะ
ครับ มาพาผู้ชมมาเลาะตลาดเนาะ หมูก็มีเนาะ เลือดหมูน่ะเนาะ ไส้หมู ไส้กรอกหมู แบบส้มหรือแบบหยังเนี่ย แบบส้ม อืม โลเท่าไหร่แล้วหมูอยู่นี่ครับ
ร้อยหกสิบจ้า
ร้อยหกสิบเนาะ ครับผม บ่แพง
ร้อยห้าสิบ
ครับผม
ซี่โครงร้อยหกสิบ
เอาไปเลาะตลาดข้างในต่อ มีทุกอย่างเลย หัวหมู ขายได้ไหนหัวหมู
โลแปดสิบจ้า
โลแปดสิบ
จ้า
หัวหมูก็มีขาย ตลาดสดเทศบาลนครพนมครับผม เพิ่นยังเปิดขายของอยู่ มาซื้อมาเลือกมาหาได้เลย มะพร้าวบด มะพร้าวปั่นก็มีนะครับผม เห็ดกะทิเนาะ อ่า มาย่างเลาะข้างในครับผม ชมตลาดสดต่อนะครับผม เห็ดขาวอ่ะนี่ ปลาหมึกแห้งก็มี ทุกอย่างร้อย ปลาหมึกแห้ง ตลาดสดเทศบาลนครพนม ปลาหมึกอันนี้นะ หมึกกระดอง หอยแครงโลร้อยแปดสิบก็ได้ซื้อไปคือมื้อนั้นนะ ทางโซนนี้ขายผักนะครับผม พืชสด สมุนไพร เครื่องเคียงนะครับ หมากอื้อใหญ่ก็มีเนาะอยู่นี่ หน่วยใหญ่ดีเนาะ ฟักทองหมากอื้อ <laughs> หน่วยใหญ่ดี ของผัก ตลาดสดนครพนม ชมบรรยากาศเพิ่นครับผม ตลาดเมืองนครก็ซบเซานะครับ นี่ครับ คนก็บ่หลายปานใด เพราะว่ามันบ่แม่นช่วงเทศกาล คนก็ค่อยเที่ยวมาซื้อเรื่อยๆครับผม ยามแลงๆคนสิหลาย ขายดีบ่แม่
ขายบ่ดีลูกเอ้ย
ขายบ่ดีปานใด
เงียบเหงา
เงียบเหงา มันเป็นช่วงอยู่นะมะเนาะ
แม่น
เออ วันใดคนหลาย
บ่มี
บุ้ย
บ่มีวันคนหลายซุมื้อนี้อีหลี
กล้าบอกเลยเนาะกล้าบอกเลยบ่มี
ก็ขายได้แน่แต่ยามมีคนซื้อ
เออครับผม
บ่มีคนก็นั่งพากันนั่งเบิ่งหน้ากันซื่อแหละแม่ค้า
ครับ แม่นแม่นแม่นเฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดลิ้นขาว
ฮะ
เฮ็ดลิ้น
เห็ดหลิน
อ่าเฮ็ดลิ้น
เห็ดหลินขาว เห็ดหูหนูครับ โลละร้อย
เฮ็ดนางฟ้าทางที่ขาว
อืม พาเที่ยวตลาดเมืองนครพนม ผักคือกันล่ะ อันนี้มันหยังนะบ่แม่นเจ้าอยากได้อันนี้บ่ หือ ไส้อั่ว เอาไหมไส้อั่วรวมมีบอกรวมหมดแล้วไปดูร้านนู้นดิเดินไปดูดิ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ไก่
ไก่เอาไหม
ไก่ยังสีเหลืองๆนี่ไก่
ไก่ไข่จ้ะ
โอ้ไก่ไข่
จ้าไก่ไข่ขอบคุณค่ะ
ไก่ไข่
และยังวันออกก็เด้อจังไทยก็เจ้าจังยาก
อ่านนะเน้นความเจ้า
และยังวันออกก่อน
เดี๋ยวเขาจะถามเจ้าไหน
เจ้าไหนบอกว่าโอ้ยเขายังขายบ่ได้เด้
ธรรมศาสตร์มันอยู่ตลาดต้องมีแมงวัน
แต่ว่าเขามีคลิปคือเฮา
ถ้าผมมีแมงวันก็บ่แม่นประเทศไทยล่ะ
อ่ะลูกลา
มันก็เป็นประเทศพอแล้ว
ประเทศสิงคโปร์
เยเยอรมันหมดแหละเนาะ
ประเทศสหรัฐ เอาลูกอ่ะขอบใจนะลูกนะไส้อั่วมีเจ้านู้นนะลูกนะ
มีเจ้าหนึ่งนั่น
เจ้าสิลงดูทูบบ่ลูกวะ
ใช่ลุยฮุกครับผมช่องบ่าวเดชนครพนมนะ
มา
ไปติดตามด้วยช่วยมาซื้อนะครับตลาดสดเทศบาลนครพนมยังเปิดอยู่เนาะแม่เนาะ
เปิดลูกหลานนี่แต่แม่กันนั่ง
ยังเปิดตลอด
จ้าเปิดตลอด
มาซื้อซอยกันเนาะ
อะไรคะเพราะว่า
ตลาดมันซบเซาเงียบเหงาต้องโฆษณาให้ได้นี่ครับเพื่อนยังเปิดยังขายอยู่คนมาซื้อก็มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆตลาดเราไม่มีปัญหาอะไร
มีเมดปลาทอกปลาทูก็มีเมดของวัวของหวานนั่นดิของหวานถุงละสิบบนแม่ละซาวอ่านถือเลยเนาะของหวานถุงละซาวบาท
สิบ
สิบบาท
มาสาวได้ได้ได้
สิบหูค่อยตึงวะรวด
เออ
โอ้เป็นตาแซบนะแม่เนาะ
เออแซ่บมาแล้ว
อ่าของหวานมักเดือยครับยืนโอ้อืมกขนาดเลยอันนี้เป็นอย่างรวมมิตร
รวมมิตรค่ะรวมมิตรจ้า
เขาเรียกว่ารวมมิตรป่ะแม่ ครับหอมเป็นตาแซบครับมาซื้อซอยเพิ่นข้างในตลาดเดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วก็ค่อยจะมาซื้อปลาทูเข่งละสามสิบสาบาทมีปลาทูคอหักโอ้เป็นตาแซบถ้าไกลๆเขาอยากกินเขายังมาซื้อแม่นแม่ไข่นกกระทาใหญ่เนาะไก่อืมตีนไก่โลละร้อยแพงอยู่แล้วตีนไก่ในโลละร้อยนะไม่ธรรมดาแพงกว่าฮอตไก่เป็นโต โลละร้อยมะเขือกองละซาวขนมถุงละห้าสิบบาทเนาะเนาะมาชมตลาดสดต่อครับผม ตลาดสดเทศบาลนครพนมมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับผมมะขามหวานนี่ก็มีสีทองโลละหกสิบบาทขายดีบ่แม่ขายดีอยู่บ่มะขามเนี่ยเงียบเนาะไปกับว่าเงียบบ้านสีชมพูนี่เนาะขามหวานขนมต่างๆถุงละเก้าบาท <laughs> ไปเบิ่งป่ามาอยู่บ่ป่าป่าเป็นหยังนะคือลอยแล้วนะป่าหยังท้องขาวๆเลยปลาเพาะปลาเพาะครับท่านผู้ชมโลเท่าไหร่ปลาเพาะ
โลละร้อยจ้ะ
โลละร้อย
เอาไหมจ๊ะ
ยังก่อนครับตลาดสดเทศบาลนครพนม
มะเขือสิบบาท
ว่างานเนาะ อัน
ยังเปิดอยู่เนาะแม่เนาะ
โอ้
ตลาดแม่แดงเทศบาลนครพนม
ย ค่ะเปิดอยู่ค่ะ
อยู่ว่างใดบอกท่านผู้ชมเนี่ย
นี่แหละ นี่แหละ ตอนเช้าล่ะขึ้นหลัง
อยู่ว่างใดของตลาด
ค่ะหลังตลาดกับที่เจ้าไปถ่ายอยู่ตรงขายไก่ฮะแหละ
เออ
<coughs> เอาถ่าย
อันนี้อยู่ข้างนะครับอยู่ข้างทางเข้าอยู่เบื้องไอ้อยู่ทางหลัง
อยู่ทางเข้าเลย
ครับผม
เข้าไปละโค้งนิดนึง
ถามว่าตลาดไอ้ปลาน้ำโขงแม่แดงเนาะ
ค่ะปลาน้ำโขงแดง
เขาจักมันแหละ
บอกให้ออกมากินหน่อยปลาอิตุก็มีปลาโจกก็มี
อืม ไปตุปลาโจก
นี่นี่ปลาโจกก็มีนี่
อะไรแม่ยังกันนู้ฮะ
อ้าว
โอ้ขอมาคักเลย
จ้าถ่ายให้หน่อย
งามขนาดเลย ปลาแม่แดงครับผมตลาดสดเทศบาลนครพนมอยู่ทางหลังครับผม
อยู่ตอนตอนเช้านะขายอยู่ข้างหลัง ถ้าตอนแปดโมงเราลงมานี่เลย หน้าร้านวันขายข้าวสารนะจ๊ะ
อืม อืมครับผมบอกเลยบอกเลยเนาะแม่เนาะ อ่าติดตามบ่าวเดชนครพนมมาด้วยครับเด้อ มาซื้อปลาแม่แดงปลาน้ำโขงครับไปก้อยไปลาบนะครับไปต้มยำได้หมดเลย
ค่ะแม่น
ปลาเพียเนาะนี่เนาะ
อันนี้ปลาเพี้ย
อืม
ปลาเพี้ย
ปลาเพียได้กระแสบได้ต้มยำ
แซ่บปลากดก็มีนะ
โลเท่าไหร่ปลาเพียแม่
ปลาเพี้ยนะขายร้อยเศร้า
ร้อยซาว
จ้า
ครับผมโอเคให้ท่านผู้ชมมาซื้อซอยเด้อแม่เด้อ
จ้ามาซื้อซอย
ขอบคุณมากครับแม่ครับ
ค่ะค่ะค่ะจ้าจ้า
สวัสดีครับ ปลาแม่แดง
กำลังเก็บลงถังมันบ่มีคนละหัน
เออ ครับผม ขอบคุณหลายๆแม่
จ้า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 
ไปเบิ่งตลาดทางหลังก่อนเด้อบาทเนี่ย
จ้า
ปลาแดกนะครับปลาแดกเซฟปลาแดกนัวมีหมดเนี่ยฮะ
โอ้มีได้ค่ะเด้อปลาแดกปลาอีตู่ก็มีได้บอกมันเด้อ
ปลาแดกแกงก็มี เบา โอ้ขายโลเท่าไหร่ปลาแดก
ปลาแดกนะโลละร้อยอีตู่โลสองร้อยปลาขอบร้อยเดียว
อืมอันนี้ปลาอย่างอันนี้
ปลาพอก
ปลาเพาะ
ค่ะอันถังนั้นไป
โลเท่าไหร่ปลาเพาะ
ปลาพอร้อยเดียว
ร้อยเดียวปลาอันนี้ดิ
ปลาอีตู่สองร้อย
อันนี้ปลาอีตุเนาะ
ใช่
ปลาอีตุมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม
ไปตู้ตั้งตัวใหญ่ได้
ใครบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอา ปลามีเกล็ดบ่
ปลาที่เก็บที่กัน
ปลามีเกล็ดมาเนาะ ครับผม
ก็ได้ปลาเที่ยห้านี่แหละ
ครับครับครับโอเคครับผมมาเลือกซื้อเอา
มาเลย
โลละร้อยกับร้อยซาว มะม่วงเริ่มมีแล้วยามนี่เนาะ มะม่วงยังอันนี้
น้ำดอกไม้หลายอย่างเนี่ยนะสามสี่อย่าง
มะม่วงแก้วบ่
แก้วก็มีน้ำดอกไม้ก็มี
น้ำดอกไม้น้อยเนาะ
ดอกไม้ใหญ่เด้
กินส้ม น้ำดอกไม้ใหญ่ก็มี มะม่วงแก้วก็มีอะไรยามนี่ อืม ยามนี้แล้วสิขายดีเพราะว่า
เขาว่าต้นนี่ต้น
อยู่เฮือนมันยังเป็นดอกอยู่
คือคือกันเหรอโอ้ย มันหลายกว่านี่อยู่บนนี่
เห็ดกระด้างครับผม
หลายค่ะ
สิบหรือสิบบาทนี่
หลายค่ะ
เฮ็ดบด
เห็ดกระด้างกินได้อยู่บ่แม่เห็ดนี่
เฮ็ดบด
เห็ดบดนี่ เห็นโบทเฮ็ดกระด้างอันเดียวกันอยู่มั้ง
คนละเฮ็ด
โอ้อันนี้อ่อนกว่าเนาะ อืม เฮ็ดกระด้างนี่กินยาก เอาไป เอาไปซอยซอยซุปบ่
ไม่ซอยก็ได้แกงเลยก็ได้
มันอ่อนอยู่เนาะ กองเท่าไหร่
กองละห้าสิบครับ
กองละห้าสิบบาท
ซื้อใส่ยายหน่อยเลย
เดี๋ยวถ่ายจบก่อนครับ อ่าโอเค ไปดูทางโน้นตลาดต่อ ปลายังอันนี้ปลาขาวบ่ โลเท่าไหร่แม่
ร้อยเดียวค่ะ
บ่ บ่แม่นสิบขีดบ่
สิบขีด
<laughs>
โลเดียวก็ได้สิบขีดก็ได้
อืม
อันนี้ห้า
กบทอด
อันนี้ห้าขีด
กบทอดเสื้อเนาะ
ค่ะ
เอาขึ้นไหมฮะเฮ้ย
เดี๋ยวป้าขึ้นให้ เอาห้าสิบ
แสดงว่ามันยังบ่ตายนะเนาะ
ยังแดง
อืม
ขังไว้อยู่
อืม
หาเพิ่ง ที่พักไว้อะไร
จานเท่าไหร่นี่
ห้าสิบ
จานละห้าสิบพอกินเนาะแล้วแรงอยู่ได้นี่
เอาเลยนี่ก็ไปซื้อของปลาไหลอยู่เจนั่นเด้อปลาไหลเด้อ
อืม แน่นแน่นโอ้ครับครับ มาโฆษณาตลาดสดให้นะครับผม
เออโฆษณาให้
ช่องบ่าวเดชนครพนมนะครับ
บ่
YouTube
บ่ยูทูบ
ครับผม
จานละห้าสิบ บ่าวเดชนครพนม
อืมจานละห้าสิบบาทป่ะแม่อืมถอดให้เรียบร้อยถอดเสื้อให้
ห้าสิบบาท เปิดปักให้เรียบร้อย
มีแต่บาโอแล้ว
อืม
โฆษณาครบสองเจ้านะสองลาย
อืมครับผม
เขาสองเขาอันนั้น
ปลายังไงนี่
อันนี้ปลาเผาะ
ปลาเพาะยังไม่ได้ตายด้วยนี่คือ
ยังยังลง
อันนี้หายใจแวบแวบแวบอยู่ กระด้างมันล่ะ
ล้างลงบ่มีคนซื้อ
คือบัวซิดน้ำให้มันแน่
สิมัน มันอันนั้น
พรมให้มันแน่พรมมันแน่
จะนอนประเทศที่เขาอ่ะ เอานี่เสียที่เขาถอดเสื้อเอาเพิ่ม
อืม พักขนาดเลยแม่
เออ
ครับผม
ปลาไหลอยู่ข้างล่างหันไทยเอาเล่าเมื่อน้ำเน
ปลาโทษดีนะปลาคอใหญ่โลเท่าไหร่ไซส์นี่นะ
เอออยู่รุ่น สองร้อย
สองร้อยอืมไซส์ใหญ่เนาะ
เออ นี่ปลาย้อนร้อยหกสิบ
ปลาย้อนบ่นะแม่
เออปลาย้อนนี่ร้อยหกสิบ
ปลาย้อนครับท่านผู้ชมร้อยหกสิบบาท
อ่านี่ปลา
คือเนื้อคือจะมันครับเนาะ
อ่าอันนี้ปลาพ่อโลแปดสิบบาท
ปลาเพาะโลแปดสิบ
เออ
ยังไม่ได้ตายเลยท่านผู้ชมเลย
ยังยังบันได
ดิ้นแวบๆอยู่
เออ บอกเอามาเอาซื้อให้เลย
ครับเอี้ยนก็มีนี่
มันจะมี
เอี้ยนก็มี
สามร้อยเอียด
โลสามร้อย
เออช่วงนี้มันแพงเออมันไม่มี
ครับครับครับท่านผู้ชมมาซื้อหาซอยเพื่อนร้านแม่หยัง
ร้านแม่ชื่อร้านขายปลาร้านยายสืด
ฮะ
ยายสืด
ร้านแม่เสิร์ชเนาะ
ยายสืดกับยายสิงห์
ครับผมครับผม
อ่าเออ
เอามาเบิ่งไส้อั่วเพิ่นนะครับผมทางส้นตลาดนะครับผมอยู่กลางตลาดนะครับผมเทศบาลนครพนมนะครับผม ขายเป็นชุดบ่
จ้ะ ขายเป็นโลค่ะ
ชุด ขายเป็นโลโลเท่าไหร่
เป็นโลโลร้อยแปดสิบจ้ะ
โลร้อยแปดสิบ อืมมีรวมมาทุกอย่างบ่
ถ้าไม่รวมก็โลละร้อยกันนั้นโลสองร้อย
อืม ครับผม โอ้ไส้หนังข้างในเนี่ยไส้เลือดบ่
ใส่เลือดจ้ะ
โอ้ไส้เลือดครับผม นี่เป็นหูก็มีครับผม เป็นหูหน้ากากมันเนาะ
ถ้าหน้ากากมันโลร้อยสี่สิบ
โลร้อยสี่สิบบาทครับผม
ให้แน่โลนึง สิบบาท
อันนี้เป็นถุงละห้าสิบบาท
จ้ะห้าสิบบาท
ครับผม
กระโดดจึ๊บ เอ๊ะ
มันต้มให้เรียบร้อยไปกินเลยเนาะ
จ้ะ
มีน้ำจิ้มบ่
โบ้
มันแซ่บอยู่แล้วบ่
จ้ะมันแซ่บอยู่แล้ว
มันแซ่บอยู่แล้วปรุงใส่รสดีบ่
จ้ะใส่
อืม ปรุงให้เรียบร้อยเนาะ
เวลาสิพาออกช่องอยู่ที่ได้ขาย
อ่า
<laughs>
ครับผม
ถ้าเฮ็ดบ่เป็น ถ้าเฮ็ดเป็นเขาก็ได้ขายเลย
ครับผม
ออกรายการแล้วก็ได้ขายของดีแต่กัน
ครับมาซื้อซอยเพิ่นเด้อไส้อั่วอยู่กลางตลาดเทศบาลนครพนมครับผม
อืมเออ บอกพิกัดนะ
บอกพิกัดเนาะ มาเห็นเอง
เอาแต่มาเราเนี่ยเราบอกพิกัดแล้ว
ครับร้านหยังซื้อหยังเอาบอกหน่อยไหม
เจ๊ใหญ่
เขาถามคุณจักเมิดบ่แถวนี้
<laughs>
นะร้านเจ๊ไก่
ร้านเจ๊ใหญ่ใหญ่
ร้านเจ๊ใหญ่โอ้
จ้ะ
เราใหญ่อีหลีเนี่ย
ใหญ่อีหลีเนาะ
เออโอ้เราเฮ็ดเป็นตาแซ่บเด้อท่านผู้ชมมาซื้อซอยเนี่ย ครับ
ดูห้าสิบสอง
ร้านเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต
อ่าหูอยู่ แต่เฉพาะเต็มถุงเลย
ใช่
เต็มกระสอบเลย
อืม นี่เลยครับ
สอบละห้าสิบ เอา ก็ถ่ายคนขาย
บอสิบอกพิกัดให้ในทางเข้านะ
ทางเข้าเนาะ
เข้ามาแป๊บเดียวก็ฮอตแล้วเนี่ย
ใกล้ๆโรงหมอเลยผม ใกล้ร้านยาสองเลยผม
อ้าวโอเค
เอาหูมันโลนึง
นี่ครับร้อยหนึ่ง ที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ